เมื่อเราสร้างแพทเทิร์นเสร็จแล้วนะคะ มาถึงคิววางผ้ากัน เราก็จะกำหนดเส้นหน้าขานะคะ ที่เป็นเส้นตรงๆอะค่ะ เราก็จะวางให้มันขนานกับตัวริมผ้านะคะ หรือสันทบของผ้านะ ห้ามวางเบี้ยวเด็ดขาดนะคะ เราจะใช้สายวัดวัดให้เขาเป็นระยะระยะเลยนะคะ เพื่อไม่ให้กางเกงของเราบิดหรือเบี้ยวนะคะ พอเรากัดกัดเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการตัดได้เลยค่ะ พอตัดเนี่ยเราก็จะคำนึงไปด้วยนะคะว่าชายเนี่ยเราจะเผื่อห้าเซนนะคะ ขาในเราจะเผื่อสักสองเซน ตะเข็บข้างเราจะเผื่อสัก สองจุดห้า นะคะ แล้วก็ตัวช่วงเอวเนี่ยเราจะเผื่อสักหนึ่งจุดประมาณ หนึ่งจุดห้า ก็ได้นะคะ ค่ะ ขั้นตอนสำคัญนะคะ เราห้ามลืมเผื่อชายนะคะ เผื่อชายเนี่ยจะเผื่อเยอะกว่าเพื่อนเลยนะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงเป้าของแผ่นหน้านะคะ เราก็จะตัดสัก หนึ่งจุดห้า ก็ได้นะ แล้วก็เจียนตะเข็บให้เขาเท่ากันนะคะ ตัดตะเข็บข้างก็เหมือนเดิมค่ะ สองจุดห้า นะคะ ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะกำหนดเส้นชายกางเกงนะคะ ออกมาไว้ผ้าด้านโชว์นะ เราก็จะใช้ชอล์กสีขีดนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เราก็กดรอยตัวเกล็ดนะ ก็ใช้กำลังนิดนึงนะคะ แล้วก็ ตัวกดรอยทั้งหมดเลยนะคะ แต่พอดีว่ากระดาษกดรอยครูน่ะจางนิดนึง ครูก็เลยใช้ชอล์กสีนะคะ ขีดเลยนะคะ เป็นตำแหน่งขาในนะ อย่าลืมติ๊กตำแหน่งตัวเข่าด้วยนะคะ เวลาที่เราเย็บเนี่ยจะได้ไม่บิด เส้นตะเข็บก็จะได้พอดีกันนะคะ อันนี้ก็เหมือนการกดรอยนะคะ แต่ใช้ชอล์กสีขีด ถ้าเกิดใครมีกระดาษกดรอยก็ใช้กระดาษกดรอยได้นะคะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้ชอล์กสีแล้วก็ใช้ไม้บรรทัดช่วยแบบครูก็ได้นะ ครูก็ชอบใช้วิธีนี้นะคะ เพราะว่าก็ประหยัดแรงแล้วก็ใช้เวลาสั้นกว่ากระดาษกดรอยนะคะ เพราะว่ากางเกงขายาวเนี่ยค่อนข้างมีระยะในการกดเยอะพอสมควรนะ เมื่อเรากดรอยครบแล้วนะคะ เราก็จะไปทำการรีดพับชายนะ ทั้งสี่ชิ้นแบบนี้เลยนะคะ ต่อด้วยการโค้งเป้าหน้านะคะ เราจะเหลือสาบฝั่งขวาไว้นะ เพราะว่ากางเกงผู้หญิงเนี่ยจะเป็นขวาทับซ้ายนะคะ แล้วก็โค้งตัวแผ่นหลังให้เรียบร้อยเลยนะ ทีนี้พอโค้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมากลัดตัวเกล็ดนะคะ เราจะกลัดตัวเกล็ดทั้งหมดเลย แล้วก็กัดตัวเป้าตัวโค้งเป้าด้านหลังนะคะ โค้งเป้าด้านหลังเนี่ยเราก็จะกัดทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เกล็ดสองข้างแบบนี้นะ ส่วนเป้าหน้านะคะ เราจะเว้นช่วงซิปเอาไว้นะคะ เราจะเย็บแค่ช่วงด้านล่างนะ เราก็กัดแค่เฉพาะช่วงนั้นนะคะ กัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำไปเย็บได้เลยค่ะ เย็บเป้าเย็บเกล็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปจะถึงขั้นตอนการเย็บซิปหน้ากัน ขั้นตอนแรกนะคะ ให้นักเรียนเตรียมตัดผ้าลิ้นซิป ผ้าลิ้นซิปเนี่ยจะต้องเป็นสันทบนะคะ ตัดให้ยาวกว่าซิปหัวท้ายประมาณสักหนึ่งเซนก็ได้นะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะกว้างห้าเซน ด้านล่างจะกว้าง สามจุดห้า เตรียมลิ้นซิปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการเอาซิปเนี่ยมาเนาติดกับตัวลิ้นซิปนะคะ ก็จะเนาให้ชิดกับตัวด้านที่เราโค้งนะคะ เราจะเหลือตรงด้านที่เราสันทบเอาไว้นะ อ่า เนาให้ติดเลยนะคะ เนาซิปกับลิ้นซิปเรียบร้อยแล้วนะคะ พักไว้นะ ทีนี้เอาตัวกางเกงนะคะ มาเนาเส้นที่เราจะติดซิปกันนะคะ ครูก็จะเนาตัวแนวพับของฝั่งซ้ายอะค่ะ ฝั่งซ้ายเนี่ยเราจะติดซิปใช่ไหมคะ เนาไม่ตรงเส้นนะ เราจะเนาเหลือบเข้ามาอีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้ซิปเนี่ยไม่เลยออกมานะคะ เวลาใส่นะ แบบในรูปเลยค่ะ ทีนี้นะคะ เอาซิปกับตัวลิ้นซิปที่เราเนาไว้เมื่อสักครู่นะ เอามาติดกับตัวกางเกงที่เราเนาตัวเส้นที่เกยออกมาค่ะ เนาให้พอดีกับซิปนะคะ ชิดขอบซิปเลยนะคะ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนตีนผีเป็นตีนผีตีนเดียวนะ แล้วก็เริ่มเย็บนะคะ เริ่มเย็บที่ข้างซิปนะ เวลาเราเย็บนะคะ ครูก็จะใช้กระดาษแข็งในการรองนะคะ ผ้าเขาจะได้ไม่รั้งนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่รองอะ ผ้าเขารั้งแล้วเขาก็ห่อมาด้านหน้ามากเลยค่ะ พอเราเย็บได้ครึ่งหนึ่งเนี่ยนะคะ เราก็จะรูดซิปลงไปนะคะ เพื่อให้เราไม่เย็บโดนติดหัวซิปนะ เราก็ยังใช้กระดาษอยู่นะคะ ทั้งเส้นเลยนะคะ ย้ำหัวย้ำท้ายให้เรียบร้อย เย็บเสร็จแล้วนะคะ เราก็รูดๆซิปดูนะ แล้วทีนี้เราก็จะมาเย็บติดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราก็จะคอยจับเส้นที่ติดตะเข็บอะค่ะ ให้ตรงกับเส้นที่เราขีดออกมานะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเกิดเราเนาให้ผ้าเขาเกยเข้าไปอะ ฟันซิปเขาก็จะไม่โผล่ออกมาแบบนี้นะคะ อ่า ทีนี้เราก็จับซิปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ กับตัวสาบที่เรา ที่เราเกยไว้อะค่ะ อ่า เราก็ทำการเย็บได้เลยนะคะ ก็ยังไม่เปลี่ยนตีนผีนะ ก็ยังใช้ตีนผีตีนเดียวอยู่นะคะ ก็เย็บซิปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ กับสาบเกย ตอนที่เราเย็บเนี่ยเราก็กัดเข็มหมุดแบบนี้ไว้นะคะ พอเย็บเสร็จแล้วค่อยเอาออกนะ แล้วก็รูดรีเช็คอีกทีหนึ่งนะคะ เขาก็จะได้ท่าทางแบบนี้เลยนะ ต่อไปนะคะ ครูก็จะเนาไว้นะ ส่วนตัวเย็บโค้งนะคะ ครูจะมาเย็บพร้อมกับตอนที่เย็บที่ เอ่อ ตอนที่เข้าขอบเอวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะมาเย็บอีกรอบหนึ่งนะ ตอนจบนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาเย็บตะเข็บข้างกันนะคะ ครูก็จะกลัดไว้เลยนะคะ ทั้งขาในแล้วก็ตะเข็บข้างเลยนะคะ กลัดให้พร้อมกันทั้งหมดเลยนะคะ เราก็จะมาเย็บทีเดียวเลยนะ เวลาเย็บก็ค่อยๆเย็บนะคะ เย็บให้ตรงกับเส้นที่เรากลัดไว้นะคะ เย็บเสร็จเราก็มาโค้งนะคะ จะเป็นโค้งแบบแยกนะคะ โค้งแบบตะเข็บนะคะ โค้งเป็นเส้นยาวๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะใช้จักรโค้งเยอะมากเลยนะคะ กางเกงตัวนี้ เพราะว่าเราโค้งเป็นแบบโค้งแยกตะเข็บนะ โค้งให้ เข็บเท่ากันนะคะ หลังจากนั้นก็มารีดไล่ตะเข็บนิดหน่อยนะคะ รีดให้เขาตะเข็บเรียบก่อนนะ ก่อนที่จะรีดแปะตะเข็บนะคะ พอมารีดแปะตะเข็บนะคะ ครูก็จะมีเทคนิคโดยการใช้กระดาษแข็งนะคะ รูปในการรีดตัวตะเข็บนะ เพื่อให้ตะเข็บเนี่ยเขาเรียบตายเลยนะคะ แล้วก็รีดชายคืนด้วยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามาทำขอบเอวกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะวัดรอบเอวนะคะ แต่ก่อนที่จะวัดเนี่ยนักเรียนจะต้องเนาก่อนนะ เนารอบเอวแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เริ่มวัดนะคะ เริ่มวัดจากด้านในนะคะ ค่อยๆจับสายวัด วัดทั้งหมดของผ้าเลยนะคะ ที่เป็นเส้นที่เราเนาไว้นะคะ ค่อยๆวัดนะคะ เราจะวัดเป็นหลักเซนติเมตร วัดจากด้านใน เราก็วัดรวมลิ้นไว้ด้วยนะคะ ของครูจะเป็น แปดสิบ เซนนะคะ ทีนี้เราก็จะมาตัดผ้าเคมีนะคะ ผ้าเคมีเนี่ยก็จะเป็นสันทบขอบโค้งนะคะ ก็จะวัดขึ้นไปประมาณสัก สาม เซนนะคะ ในความโค้งของผ้าเคมีนะ วัดแล้วก็เหินขึ้นไปนะคะ จะใช้รอบเอวนะคะ เอามาหารสองนะ รอบเอวครู แปดสิบ นะคะ หารสองเท่ากับ สี่สิบ นะ เราก็จะเริ่มทำการแม็กติดนะคะ อันนี้แม็กเลยนะคะ เพราะว่าผ้าเคมีนะคะ ใช้ได้กับเฉพาะผ้าเคมีนะ ขอบเอวของครูเนี่ยจะใหญ่ประมาณ หนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ หนึ่งนิ้วครึ่ง ก็ใช้ไม้ไม้บรรทัดสเกลวัดได้เลยนะ เราก็รีเช็คว่าเส้นเอวของเรานะคะ จะต้องเป็น สี่สิบ เซนนะคะ พอได้ สี่สิบ เซนแล้ว เราก็ขีดฉากขึ้นไปเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ มุมเนี้ยจะต้องให้เขาเป็นมุมฉากนะคะ ทำการตัดได้เลยนะ ครูก็จับกรรไกรด้ามตรงๆเลยนะคะ ไม่ตัดเบี้ยวนะ เพราะว่าผ้าเคมีเขาจะเบี้ยวไปด้วยนะ ค่อยๆตัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหตุผลที่ทำไมต้องแม็กนะคะ ทำไมไม่ใช้ตัวเข็มหมุด ถ้าเกิดนักเรียนใช้ตัวเข็มหมุดก็ได้นะคะ แต่ตัวแม็กเนี่ยครูว่ามันสะดวกดีนะคะ แล้วก็ค่อยๆเลาะออกแบบนี้ ย้ำอีกทีนึงนะคะ การแม็กแบบนี้ก็ใช้ได้กับเฉพาะผ้าเคมีนะคะ พอเราได้ขอบผ้าเคมีแล้วนะคะ ครูก็จะทำสัญลักษณ์กึ่งกลางไว้นะ ทำสัญลักษณ์กึ่งกลางไว้แบบนี้เลย พอเรากางออกนะคะ เราก็จะรู้ว่าตรงนี้เป็นกึ่งกลางนะ ขอบเอวที่เราได้นะคะ พอกางออกมาเขาจะโค้งแบบนี้เลย เราก็ทำการตัดผ้านะคะ สองชั้นนะคะ ตอนที่เราตัดเนี่ยครูพับ ครูพับเป็นสันทบใช่ไหม ตอนผ้าเนี่ยก็พับเป็นสันทบเหมือนกันนะคะ เราจะได้ผ้าทั้งหมดสองชิ้นแบบนี้เลยนะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะรีดผ้าเคมีติดกับตัวผ้าขอบเอวกางเกงนะ ก็จับให้เขาเป็นแนวโค้งตามที่เราตัดนะคะ เนี่ยต้องคอยจับนะ ทีนี้เราก็ไปรีดติดนะคะ อันนี้รีดกลับมาแล้วนะ พอรีดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเย็บเส้นตรงด้านบนของขอบเอวนะคะ ที่เป็นเส้นโค้งอะค่ะ อ่า เย็บแบบนี้นะคะ พอเย็บเสร็จแล้วเราก็จะเย็บกันเหลื่อมนะ อ่า เห็นไหมคะ ตอนเย็บเนี่ยก็จะเย็บห่างจากตัวผ้าเคมีนะคะ ประมาณสักสองมิลนะคะ ก็เย็บตัวกันเหลือมให้เรียบร้อยนะ ทีนี้พอเย็บเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาประกอบกับตัวกางเกงนะคะ ครูก็จะหากึ่งกลางนะคะ มันก็จะอยู่ใกล้ๆกับตัวกลางนะคะ เพราะว่าเรากินไอตัวลิ้นซิปไปด้วยนะคะ เราก็เราก็เอาขอบเอวนะคะ มาประกอบกับตัวกางเกงนะคะ ด้านถูกชนด้านถูกนะ เราก็จะกะให้พอดีกับขอบผ้าเคมีนะคะ แต่เวลาเราเย็บเราก็จะไม่เย็บชิดขอบผ้าเคมีนะ อ่า แล้วก็กะตัวกลางหลังนะคะ ให้เรียบร้อยเลยนะ อ่า กัดได้แล้วนะคะ เราก็จะทำการเย็บเลยนะ เย็บแบบนี้นะคะ ค่อยๆเย็บนะคะ เวลาเราเย็บเนี่ย เราก็อย่าเย็บชิดกับขอบผ้าเคมีนะคะ เว้นขึ้นมาสักสองมิลหรือหนึ่งมิลก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเวลาพับครึ่งแล้วเขาจะหลังนะ ย้ำหัวย้ำท้ายค่ะ เย็บเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาด้ายเนาออกด้วยนะ ดึงออกนะคะ แบบนี้เลย แล้วขอบเอวตรงซิปนะคะ จะต้องตรงกันแบบนี้เลยนะ มาต่อด้วยการเย็บปิดหัวท้ายนะคะ เราก็จะพับตลบแบบนี้นะคะ อ่า ดูเลยนะ แบบนี้เราก็จะเย็บปิดนะคะ ทำการเย็บนะ เราก็จะเย็บที่แบบไม่ต้องใช้ผ้าเคมีมากนะคะ เวลาเย็บเสร็จแล้วนะคะ ก็เจียนสักหนึ่งเซนหรือ ศูนย์จุดเจ็ด ก็ได้นะคะ แล้วก็ตลบออกมาแบบนี้ ส่วนตรงมุมนะคะ เราจะใช้ปากคีบนะคะ งัดเขาขึ้นมานิดนึงนะ ก็ต้องคอยระวังด้วยนะคะ เราจะได้หัวซิปแบบนี้เลยนะคะ ทำทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ อันนี้อาจจะตัดเจียนด้วยนะคะ เวลาเขาพับตลบอาจจะล้างนิดนึงนะ ทีนี้เราก็ทำอีกด้านหนึ่งเหมือนกันเลยนะคะ เราก็จะได้มุมที่สวยงามนะคะ จับแต่งเขานิดหน่อยนะ แล้วก็รูดซิปดูเลยนะคะว่าขอบเอวของเราเนี่ยเสมอกันหรือเปล่า ตรงกันไหมนะคะ เข้ามุมสวยหรือเปล่านะ อันนี้ก็สวยงามนะคะ ตามท้องเรื่อง ก็ถ้าเกิดเราตั้งใจทำตั้งแต่แรกนะคะ ให้มันสวยเนี่ย งานของเราก็จะไม่ได้แก้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกขั้นตอนนะคะ เราจะต้องแบบพิถีพิถันนิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเนา เนารอบเอวนะคะ เพื่อที่จะเย็บตะเข็บอ่ะตัวเส้นขอบเอวอีกเส้นหนึ่งนะ แต่ครูจะขอเนาก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราเนาเนี่ย ตะเข็บเขาเนี่ยจะสวยกว่า แล้วก็เวลาเย็บเนี่ยก็จะเย็บยาวทีเดียวเลยนะ ก็แล้วแต่ตามถนัดเลยนะคะ พอเนาเสร็จเนี่ย ข้างในเขาจะเป็นแบบนี้นะ ตะเข็บเขาก็จะผลักขึ้นไปนะคะ แล้วก็ตัวโพรงเนี่ยก็จะอยู่ด้านล่างนะ พอเสร็จเราก็เย็บนะคะ เย็บแบบนี้เลย อาจจะเย็บปีนหรือเย็บตกร่องก็ได้นะคะ เย็บปีนตัวขอบเอวอะค่ะ ขอบเอวด้านผ้าเคมีอะได้เลยนะคะ อันนี้ครูเย็บตรงขอบเอวผ้าเคมีนะ จะได้แข็งแรงนะคะ ตอนเย็บเนี่ยก็จะมีเทคนิคการใช้กระดาษแข็งนะคะ เพื่อไม่ให้แบบตีนผีเขาห่อผ้าไปข้างหน้านะ แต่เวลาเราเย็บเนี่ยเราจะไม่ได้เย็บโดนกระดาษนะ ค่อยๆเย็บไปนะคะ ตอนที่เราเย็บเนี่ยเราจะยกตีนผีขึ้นแล้วก็สอด สอดกระดาษแข็งเนี่ยเข้าไปด้วยนะคะ ตะเข็บเราจะสวยเนียนแล้วก็แน่นมากๆเลยนะ เสร็จแล้วนะคะ สวยงามแบบนี้เลย เราจะไม่แบบ มันจะไม่ย่นไม่อะไรเลยนะคะ ถ้าเกิดเราใช้กระดาษรองแบบนี้นะ แบบนี้เลยนะคะ ชัดๆ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยงาม นะคะ ค่ะ ทีนี้ก็รูดซิปเห่อมาก เห่อซิปนี้มากนะคะ เราก็รูดดูนะคะ ทีนี้เรามากำหนดตำแหน่งที่เราจะเย็บคิ้วกัน อันนี้ครูก็จะวัดประมาณ หนึ่งนิ้วหนึ่งกระเบียดนะคะ หนึ่งนิ้วหนึ่งกระเบียด แล้วก็ขีดเลยนะ เราอยากได้เส้นประมาณไหนนะคะ เราก็ออกแบบได้เลยนะคะ ตะเข็บนี้ก็จะเป็นตะเข็บที่เราจะต้องโชว์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องเย็บสวยๆนะคะ อันนี้ครูจะเย็บปีนขึ้นไปถึงขอบเอวด้านบนเลยนะ เป็นเหตุผลที่ทำไมจะต้องเย็บขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ครูอยากให้ตัว ตัวที่ครูเย็บอะยึดไปกับขอบเอวด้วยเลยนะคะ ตรงมุมนี้นะคะ เราก็ต้องคอยระวังด้วยไม่ให้โดนตัวก้นซิปที่เป็นโลหะหุ้มซิปค่ะ ถ้าเราเย็บโดนแล้วนะคะ เข็มอาจจะหักได้นะ ทีนี้ก็มาทำการเย็บคิ้วตามเส้นที่เราขีดได้เลยนะคะ ก็ค่อยๆเย็บนะคะ เย็บให้ตรงกับเส้นที่เราขีดเลยนะ เพราะว่าตะเข็บเนี่ยจะต้องเป็นตะเข็บที่เราโชว์นะคะ แล้วก็จับดูด้วยว่าไม่ให้โดนลิ้นของ อ่า ของตัวซิปที่อยู่ข้างในอะค่ะ เพราะถ้าเกิดโดนแล้วมันจะล้างกันนะคะ เพราะจะเสียเวลามารออีกนะ เวลาที่เราเข้าโค้งนะคะ ก็ค่อยๆขยับได้นะ ค่อยๆหมุนผ้าได้นะคะ สำหรับมือใหม่นะ ช่วงท้ายเนี่ยเราก็อย่าลืมย้ำนะคะ ก็สัมผัสดูนะเหมือนเดิมนะคะ ว่าอย่าให้โดนตัวโลหะก้นซิปนะคะ เพราะว่าเข็มจะหักเอา ทีนี้ก็ค่อยๆย้ำเลยค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เราก็รูดดูแบบนี้เลยนะ สวยงามนะคะ เย็บครั้งเดียวเลยนะคะ จะไม่เสียเวลานะ เก็บรายละเอียดนะคะ ติดตะขอแล้วก็สอยชายให้เรียบร้อยเลย
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการตัดเย็บกางเกงขายาวสตรีนะ ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ ตั้งแต่วิธีการสร้างแพทเทิร์นวางผ้าแล้วก็ตัดเย็บเลยนะ ถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscriber ให้กับครูโอสารพัดนึกด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ